ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยในวันนี้ก็มี พระเครื่องดีๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมแห่งวัดท่าขนุนจะมาแนะนำนะฮะให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย ในยุคนี้สมัยนี้นั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมาในงานกรรมฐานสามวัน นั่นก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันพุทธาภิเษกเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความพิเศษมากที่สุด หมายถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเวลาท่านจะพุทธาภิเษกพระเครื่องเนี่ยท่านจะไปอาราธนานิมนต์ กราบอาราธนานิมนต์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดี นะครูบาอาจารย์เบื้องบนก็ดี นะก็เป็นปกติเช่นนั้นตลอดมาแต่ว่าพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ย เป็นพระเครื่องที่ไปอาราธนาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพ่อพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีทุกๆพระองค์เนี่ยไม่มีพระองค์ใดเสด็จมาพุทธาภิเษกให้เพราะท่านให้เกียรติสมเด็จพระองค์ปฐม ท่านบอกว่าเป็นสมเด็จพระองค์ปฐมนะต้องไปอาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเองใครจะไปกล้าทำล่ะสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเป็น อันนี้ว่าท่านเป็น เป็นที่เคารพสูงสุดนะฮะของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะถือว่าเป็นพระพุทธบิดาก็หมายถึงว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกที่มาตรัสรู้บนโลกนี้และเป็นผู้วางรากฐานในการบำเพ็ญบารมีของหน่อพระโพธิสัตว์เจ้าสืบๆกันมา พระพุทธเจ้าก็เลยให้ความเคารพนะฮะแก่สมเด็จพระองค์ปฐมเป็นที่สุดนั่นเองเป็นประธานและเป็นที่สุดด้วย ในวันพุทธาภิเษกนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพอเป็นดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยไปกราบอาราธนาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมที่ดินแดนแห่งพระนิพพานพอไปกราบอาราธนาแล้วสมเด็จพ่อปฐมท่านก็ทรงยิ้มรับคำอาราธนาแล้วท่านก็ ท่านก็ขยายพระวรกายให้ใหญ่คับจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วท่านก็พุ่งพระพุทธรัศมี ของพระพุทธองค์สมเด็จพระองค์ปฐมเนี่ยมาที่กองบุญวัตถุมงคล นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กคุณดรวิรการจนธรรมในในมณฑลพิธีนั่นเองนะฮะ ต้อง ต้องบอกว่าท่าน สมเด็จพ่อมาทำให้ถึงสามวันทั้งวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และพระเครื่องรุ่นนี้นามว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมนั้น คือ ปลอดภัยต้องบอกว่าท่านบอกว่าปลอดภัยทั้งจากมนุษย์และอมนุษย์นะปลอดภัยทั้งจากคุณผีคุณคนคุณของคุณเดรัจฉานวิชาและปลอดภัยจากสัตว์ร้ายสัตว์สัตว์มีพิษทั้งหลายทั้งปวงฮะมนุษย์และอมนุษย์อมนุษย์อมนุษย์สัตว์ร้ายทั้งหลายไม่สามารถจะทำอันตรายได้นั่นเองนะฮะ แล้วพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยพ่อพามีอยู่สี่เนื้อด้วยกันนั่นก็คือด้านซ้ายมือสุดนะฮะเป็นเนื้อเงินมหาสะท้อนนะฮะอันนี้เนื้อเงินมหาสะท้อนนะฮะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก แล้วก็ เนื้อ เนื้อ เตือนนี้เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนื้อตะกั่วหน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะ งดงามนะฮะงดงามปราณีตวิจิตรบรรจงอย่างมากเนี่ยพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กเนี่ยท่านได้จัดทำแล้วก็จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็ออกแบบได้อย่างงดงามอย่างมากนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเคารพขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมทองคำแห่งวัดท่าขนุนทรงเครื่องจักรพรรดิ นะด้านหน้าก็จะมี ก็เรียกว่าหัวใจ นะฮะพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะแล้วก็มีจุดไข่ปลาอยู่รอบๆเหรียญเขียนว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะด้านหลังก็จะเป็น ยันเกราะเพชรนะฮะด้านข้างยันเกราะเพชรก็จะเป็นอักขระอักษรของเป็นพระคาถาเงินล้านนะฮะพระครูเตอร์เวลาการจนธรรมหนังวัดท่าขนุนกาญจนบุรีนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็น เนื้อ เนื้อเงินมหาสถอนนะฮะเพราะพามีเพียงแค่องค์เดียวนะฮะเนื้อเงินมหาสถอน ท่านใดที่สนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะพุทธคุณพุทธคุณก็ต้องบอกว่าครบเครื่องเช่นเคยนะครบเครื่องเช่นเคยเพราะว่า สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสมเด็จพ่อปฐมนี้เวลาตอนที่ท่านพุทธาภิเษกเสร็จแล้วนี่ท่านก็ บอกกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กว่าท่านทำให้อย่างเต็มที่ แล้วนะพุทธคุณครบเครื่องทุกๆด้าน นะแต่ที่มีประจำเลยก็มีอยู่สามเรื่องหนึ่ง นะท่านให้ ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นป้องกันพวกรังสีพวกโรคระบาดอะไรทั้งหลาย นะสองให้มีลาภมากนะฮะ สามให้ปลอดภัยไร้โรคนะฮะปลอดภัยไร้โรคก็คือมีสุขภาพแข็งแรงนะ ไร้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย นะพระองค์นี้เนี่ยคือท่านบอกว่าด้วยบารมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ย เรื่องกรรมเรื่องวิบากอะไร บางอย่างเนี่ยก็จะจะจะเขาเรียกว่าบารมีสมเด็จพระองค์ปฐมจะช่วยขจัดปัดเป่าออกไปด้วยนะฮะดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องทั้งบูบุญเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดป้องภัยป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายป้องกันภัยจากพวกคนพวกของเดรัจฉานวิชา สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะฮะแล้วก็เป็นมหาลาภเมตตามหานิยมค้าขายดีแคล้วคลาดปลอดภัย นะมีท่านอยู่กับบ้านกับเรือนก็เป็นมิ่งมงคล นะแก่บ้านแก่เรือนนั่นเองนะฮะนี่สมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ นะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูเตอร์เวลการจนธรรมนะฮะท่านใดสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด ครับผม